กศน.ตำบลบางกระทึก ขอนำเสนอ การทำเจลล้างมือง่ายๆ ด้วยตัวเอง เปิดสูตรวิธีทำเจลล้างมือง่ายๆ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องไปหาซื้อให้วุ่นวายอีกต่อไป มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมและอุปกรณ์ที่ใช้กันจ้า ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเตรียมอุปกรณ์และส่วนผสมกันเลยค่ะ แต่ละอย่างเรียกได้ว่าหาซื้อได้ทั่วไปเลย สิ่งที่ต้องเตรียมมีตามนี้เลยจ้า 1. เอทิลแอลกอฮอล์ 95% หรือแอลกอฮอล์สำหรับล้างแผล 60 มิลลิลิตร 1 ขวด หาซื้อได้ตามร้านเคมีภัณฑ์ทั่วไป 2. กลีเซอรีน 15 กรัม ประมาณ 1 ขวดขนาดเล็ก หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป 3. กระบอกฉีดยา หรือช้อนชาสำหรับตวง หาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไป และ 4. ขวดปั๊มสำหรับใส่เจลแอลกอฮอล์ หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อทั่วไป เรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ 1. เตรียมเอทิลแอลกอฮอล์ 95% 60 มิลลิลิตร 2. ตวงกลีเซอรีนครึ่งช้อนชา หรือ 25 มิลลิลิตร สำหรับหลอดฉีดยา 3. จากนั้นใส่กลีเซอรีนที่เตรียมไว้ผสมลงในแอลกอฮอล์ 4. เขย่าขวดผสมให้เข้ากัน 5. แบ่งใส่ขวดที่เราเตรียมไว้ 6. ฉีดหรือพ่นลงฝ่ามือแล้วถูจนแห้ง หรือใช้ได้ตามอัธยาศัย ทุกๆท่านสามารถดูภาพประกอบที่เราได้นำเสนอไว้ให้บนวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แต่ละขั้นตอนขอให้ทุกท่านทำด้วยความตั้งใจ และความใจเย็น อย่ารีบร้อนนะคะ เพราะทุกส่วนผสมต้องค่อยๆค้นให้เข้ากันค่ะ เอ๊ะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ข้อควรระวังในการทำ ห้ามใช้หรือวางใกล้เปลวไฟ เนื่องจากมีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ที่อาจจะติดไฟได้ง่าย อุปกรณ์ที่นำมาใช้ต้องล้างให้สะอาด ก่อนลงมือทำต้องล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ควรใช้ให้หมดภายใน 1 เดือน เพื่อประสิทธิภาพที่ดีของเจลแอลกอฮอล์ค่ะ การทำเจลล้างมือง่ายๆด้วยตัวเอง อุปกรณ์คือหาซื้อง่ายมาก ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ในเมื่อเราสามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้ว คราวนี้ก็ไม่ต้องไปหาซื้อ หรือไปต่อคิวแย่งกับใครให้วุ่นวายแล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบทาเจลล้างมือ ก็สามารถฆ่าเชื้อโรคบนมือได้ ด้วยแอลกอฮอล์ล้างแผลทั่วไป แต่ ทั้งนี้หลังใช้แอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือแล้ว ก็ควรทาโลชั่นตามไปด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ผิวแห้งตึงนะคะ กศน.ตำบลบางกระทึก อำเภอสัมพาน จังหวัดนครปฐม ขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ร่วมเรียนรู้ออนไลน์ การทำเจลล้างมือง่ายๆด้วยตนเองไปกับพวกเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับประโยชน์และสาระดีๆ ในยุคโควิด-19 มาฝากกันค่ะ